ตอนนี้ผมกับพายังไม่ได้หย่ากัน คุณไม่ควรเที่ยวพูดว่ามีใจให้พา เพราะถ้าคนอื่นได้ยิน พาจะถูกมองในทางเสียหาย
ผมว่านะ คุณกลับไปถามพาก่อนดีกว่า ว่าเขาแคร์หรือเปล่าว่าชื่อเสียงตัวเองจะเสียหายในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณ ก็คือแบบมันเป็นการไฟกันทางคำพูดแหละแต่แบบเหมือน่เรายิ้มคุยกันน่ะแต่ข้างในนี่แบบดุเดือดมากเลยนะ
ใช ใช่ใช่ข้างในคือจะแบบว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนแบบไฟเหมือนต่อยกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยโบ๊ะบะ
นะ เออนี่นี่เขาก็เป็นแบบสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาก็ห่วงเขาก็รักของเขาเราก็ชอบกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ ใช
มันก็เลยรู้สึกแบบหืมหืมหืม
่ คือเราก็ก็คือหึงพาแล้วล่ะครับเราก็เลยต้องใช้แบบว่า
ครับผม
เออเขาเรียกว่าอะไรทะเบียนสมรสในการขู่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็เป็นภาษาคำพูดที่ไพเราะกันแต่ว่าข้างในเนี่ยมันดุเดือดมากนั่นแหละฮะ
ใช่มันก็เป็นซีนที่ทำให้คนดูรู้ว่าแบบเราเนี่ยมีใจให้พาแล้วนะอะไร
อืมอืมอืม เริ่มเปิดตัวแล้วเปิดตัวให้นี่รู้แล้วมันทำให้เราอ่าตัวตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออเขาก็ชอบคู่แข่งเรามีแล้วนะแล้วแบบโอ้โหคู่แข่งแบบอื้อหือหล่อขนาดนี้ครับผม
เป็นซีนที่ปะทะอารมณ์กันระหว่างสองคนนะครับที่ชอบผู้หญิงคนเดียวกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามสะใภ้สายสตรองด้วยครับ
ครับผม ครับ ครับผมฝากติดตามด้วยครับ